ผมเองก็งงซะเหลือเกินว่าวิสัยทัศน์ขนาดอ่านจับใจความฟังไม่ได้สับขนาดนี้ยังทะลึ่งจะมาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง เอาเป็นว่าอย่าไปพูดถึงเขาเยอะครับเดี๋ยวจะบาปกรรมเราอย่าให้คนแก่ๆที่ใกล้ตายเขามาถูกเราสาปแช่งเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้ก้าวไกลมันปากคอเราะร้าย มันเป็นเด็กสุดโต่งเด็กไม่มีสัมมาคารวะต้องบอกว่าคนที่น่าไหว้เราก็ไหว้นะครับ คนที่ไม่ควรไหว้เราก็ไม่จำเป็นต้องไหว้นะครับ
รองโฆษกพรรคก้าวไกลขอเสียงให้เพชรกรุณพล
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณครับรองโฆษกพรรคก้าวไกลครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนอะวันนี้ก็มาทำงานการเมืองกับก้าวไกลแล้วเพราะเราเชื่อในการเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าใครจะเคยบอกว่าทำแล้วทำอยู่กูไหว้แหละอย่าทำต่อเลย พอสักทีนะครับเขาบอกว่าในเมื่อเราเคยนั่งเครื่องบินที่บิน smooth มากๆได้กัปตันที่มีประสบการณ์เราจะเปลี่ยนกัปตันทำไม ลืมไปหรือเปล่าครับว่ามึงยังจอดอยู่บนพื้นยังไม่ได้บินเลยสักวันหนึ่ง ยังหาปุ่มสตาร์ทเครื่องไม่เจอมาแปดปีแล้ว ส่วนอีผู้ช่วยนักบินนั่งหลับอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นเดินลงจากเครื่องบินที่จอดอยู่นิ่งๆมานั่งรถเมล์ไฟฟ้าที่ก้าวไกลจะสร้างโรงงานทั่วประเทศกันดีกว่าครับ อย่างที่บอกครับเรามาพร้อมความหวังและความฝันวันนี้ครับเราอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้นถึงใครจะทำคลิปบอกว่าอยากเปลี่ยนกันจริงๆเหรอประเทศไทยมันก็ดีอยู่แล้วนะประเทศไทยถ้าจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะได้กินไข่พะโล้แล้วต้องลงโหวตมติแบบในครอบครัวว่าลูกกับพ่อแม่จะกินอะไรกันประเทศไทยที่ไหว้ ไหว้ฐานวางพระเปล่าๆประเทศไทยที่คุณยายมาถามว่าทหารเขาไปไหนกันหมดแล้วลูก แล้วต้องให้ต้องให้หลานๆมาตอบว่าอ้าวยายไม่รู้เหรอทหารเกณฑ์น่ะเขาก็ไปตัดหญ้ากันหมดแล้วไงยาย เราจะมีทหารเกณฑ์ไว้ตัดหญ้าไว้ซักผ้าไว้เลี้ยงไก่ไว้ทำไมเราถึงบอกว่าให้ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร และให้เหลือเพียงสมัครใจเท่านั้นเพราะเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วก็ปล่อยกลับบ้านและก็เอาเงินเดือนทหารเกณฑ์เข้ากระเป๋าเพราะสุดท้ายแล้วก็เอาไปรับใช้นายสุดท้ายแล้วไม่ได้เอาไปรบอะไรเลยทุกวันนี้ขนาดคุณทิมบอกว่าเขาไม่ได้รบกันใหญ่โตแล้วเขาเอาเรือประมงมาสอดแนมมาก่อกวนยังมีคนเอาไปบิดว่าเนี่ยดูสิหัวหน้าพรรคบางพรรคมันบอกให้เอาเรือประมงไปติดปืนใหญ่แทนเรือรบ ผมเองก็งงซะเหลือเกินว่าวิสัยทัศน์ขนาดอ่านจับใจความฟังไม่ได้สับขนาดนี้ยังทะลึ่งจะมาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง เอาเป็นว่าอย่าไปพูดถึงเขาเยอะครับเดี๋ยวจะบาปกรรมเราอย่าให้คนแก่ๆที่ใกล้ตายเขามาถูกเราสาปแช่งเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้ก้าวไกลมันปากคอเราะร้าย มันเป็นเด็กสุดโต่งเด็กไม่มีสัมมาคารวะต้องบอกว่าคนที่น่าไหว้เราก็ไหว้นะครับ คนที่ไม่ควรไหว้เราก็ไม่จำเป็นต้องไหว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ไม่ได้มาแค่ปลุกกระแสเท่านั้นแต่มาเพื่อเก็บความฝันมาเพื่อปลุกความฝันและความหวังที่หายไปตลอดระยะเวลากว่าแปดปีที่ไอ้คนที่คิดว่าตัวเองเป็นกัปตันแต่จริงๆเป็นแค่พนักงานตัดหญ้านะมาคุมประเทศแล้วก็มาบอกว่าจะทำต่อได้โปรดเถอะพอสักทีวันนี้เราจะไม่ปล่อยให้เขาได้ทำต่อเราจะไม่ให้ใครมาสร้างความกลัวว่าถ้าเลือกพิธาไปเลือกก้าวไกลไปเดี๋ยวก็ถูกยุบอีกเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็คะแนนตกน้ำเดี๋ยวก็ไม่มีประสบการณ์แต่วันนี้ครับสี่ปีที่ผ่านมาทำให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการเมืองไทยเปลี่ยนไปขนาดไหน จากที่ไม่เคยมีสสต้องมายืนสวัสดีมาส่งพ่อแม่พี่น้องตามสี่แยกจากที่ไม่เคยมีสสปั่นจักรยานหาเสียงจากที่ไม่เคยมีสสไปนั่งกินข้าวกับชาวบ้านวันนี้ครับการเมืองไทยเปลี่ยนไปตลอดกาลตั้งแต่มีพรรคก้าวไกล คนไม่ค่อยสนใจการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะมีแต่น้ำหาเนื้อไม่เจอแต่วันนี้ก้าวไกลเราสร้างคนธรรมดาอย่างทุกคนที่นั่งอยู่ที่ยืนฟังอยู่วันนี้มาเป็นนักการเมืองมาเป็นนักการเมืองที่มา รักษาผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องอย่างวิโรจน์ลักขณาอดิศรอย่างรังสิมันต์โรมอย่างเบญจาแสงจันทร์อย่างเจี๊ยบอมรัตน์ตัวตึงของก้าวไกล คนธรรมดาที่คนค่อนขอดบอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองแต่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้การเมืองไทยได้และวันนี้ครับคนธรรมดาที่อยู่ข้างหลังผมนี้เป็นคนนครสวรรค์ที่อยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชาวนครสวรรค์ถ้าอยากได้เขาไปสร้างการเปลี่ยนแปลงขอเสียงปรบมือดังๆครับ การเมืองของประชาชนการเมืองของคนธรรมดาวันนี้จะนำพาความฝันของทุกคนไปพร้อมกับเรา นำความฝันที่หายไปตลอดระยะเวลาแปดปีไปปลุกมันขึ้นมาให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีอนาคตให้การศึกษาได้ถูกเปลี่ยนแปลงให้พ่อแม่ได้มีสวัสดิการทั่วหน้าเพื่อเป็นหลักประกันให้ประชาชนคนไทยผู้ชายที่อยากจะตามหาความฝันที่อยากจะมีอาชีพที่อยากจะต้องรับผิดชอบครอบครัวไม่ต้องไปติดคุกอยู่ในค่ายทหารถึงสองปีวันนี้พรรคก้าวไกลครับเราขอโอกาสในการที่จะเป็นรัฐบาลผมเชื่อว่าด้วยกระแสทุกที่ที่เราไปด้วยการตอบรับที่เราเห็นจากตาไม่ใช่จากสื่อสิ่งเหล่านี้จะพาเราเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมกับรถคันนี้ครับคาราวานก้าวไกลภาคเหนือเพื่อปฏิรูปที่ดินไม่ใช่แค่ปฏิรูปที่ดินวันนี้เราจะมาปฏิรูปประเทศไทยแก้ปัญหาที่ต้นตอแต่เราจะแก้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับฉันทามติจากทุกคนนะครับสิบสี่พฤษภาคมนี้ถ้าอยากได้การเมืองที่ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาสิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาก้าวไกลทั้งสองใบนครสวรรค์จะไม่เหมือนเดิมประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ